สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับกับข่าวคริปโตประจำวันที่ 27 กันยายน 2564 กับผมต้นพรพลครับ โดยวันนี้ก็มี 3 ข่าวนะครับที่ผมให้ความสนใจนะครับ ก็แบ่งข่าวแรกเนี่ยก็จะเป็นข่าวที่เกี่ยวกับความหวังของมนุษย์นะครับในการนำ Data Blockchain แล้วก็ AI ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมายืดอายุขัยสูงสุดของมนุษย์นะครับ โดยในช่วง 60 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ 20 ปีนะครับ ก็จากประมาณอายุขัยมากสุด 52 ปีมาเป็น 72 ปีนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลในปี 2018 เนาะ โดยทางบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ อย่าง Insilico Medicine แล้วก็ Long Genesis นะครับ ก็ได้ให้ความเห็นว่าถ้าเราเนี่ยเอา AI มาช่วยทางการแพทย์เนี่ย มันจะสามารถทำให้ อายุขัยของมนุษย์เนี่ยมันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ AI เนี่ยจะทำงานได้ดีมากๆ ถ้าเกิดว่าได้มาร่วมกับเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ โดยเขาเนี่ยก็จะเอา AI เนี่ยมาใช้ในการพัฒนายานะ แต่ว่ามันก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าเป็นอุปสรรคนะครับในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวทางการแพทย์นะครับ เพราะว่าข้อมูลพวกนี้ เขาโรงพยาบาลจะเก็บไว้นะครับ ไม่ค่อยปล่อยออกมาให้อยู่ในบล็อกเชนนะครับ โดยปีปีหนึ่งเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยจะมีข้อมูลเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่ากว่า 80% เนี่ยไม่สามารถจะนำข้อมูลมาใช้ในงานวิจัยได้นะครับ ก็ต้องมีการรักษาความปลอดภัยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาได้มีการอนุญาตนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลของคนไข้เนี่ยใส่มาในบล็อกเชนเนี่ย แล้วก็มีการแชร์ข้อมูลออกมาเนี่ย AI ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ คือ AI เนี่ยถ้าไม่มีข้อมูลเนี่ยก็จะไม่สามารถเรียนรู้หรือประมวลผลได้นะครับ การมาของบล็อกเชนเนี่ยก็จะทำให้ AI เนี่ยมีข้อมูลมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเข้าถึงได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคนไข้อนุญาตให้เอาข้อมูลการแพทย์ของเขาเนี่ย ข้อมูลสุขภาพของเขาเนี่ยใส่ไว้ในบล็อกเชนเนี่ย บริษัทยาเนี่ยก็สามารถดึงไปใช้งานได้นะ ต่อมาก็จะเป็นข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องCBDC นะครับ หรือว่าเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางแต่ละประเทศนะครับ ตอนนี้ก็ตามมาติดๆแล้วนะ ยูเครนเนี่ยได้เข้าร่วมเป็นกลุ่มประเทศที่เป็นมิตรกับคริปโตนะ ก็คือหลังจากที่หลายประเทศเนี่ยที่ดูอาจจะปฏิเสธการมาคริปโตนะครับ แต่ยูเครนเนี่ยก็มีท่าทีที่เป็นบวกต่อคริปโตนะครับ ให้เริ่มมีการทำสกุลเงินดิจิทัลประจำชาตินะครับ ก็โดยโครงการไอ้สกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือว่า CBDC เนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่นิยมไปทั่วโลกเลยนะครับ ข่าวสุดท้ายนะ แล้วสหรัฐเนี่ยจะร่วมวง CBDC ด้วยหรือไม่นะครับ ถ้าเริ่มช้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยใน ข่าวของ The Atlantic นะก็เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยมี 81 ประเทศเนี่ยได้เริ่มค้นคว้าเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลของตัวเองแล้วนะครับ ก็จากการสำรวจของ Bank of International Settlement หรือ BIS นะครับ ก็บอกว่าสกุลดิจิตอลเนี่ยมันจะเฟื่องฟูมากๆในอนาคตนะซึ่งตอนนี้เนี่ยจีนเนี่ยก็เป็นผู้นำในเรื่องนี้นะครับได้มีการทำธุรกรรมในหยวนดิจิตอลเนี่ยไปค่อนข้างเยอะแล้วนะแล้วก็สกุลเงินดิจิตอลเนี่ยจะได้มาจัดการกับอุปสรรคทางการเงินระหว่างประเทศนะครับก็คือไม่ต้องพึ่งพาเงิน US ดอลลาร์นะครับ สามารถที่จะกำหนดข้อตกลงโดยตรงระหว่างคู่ค้าได้นะครับที่ว่าใช้ US ดอลลาร์เนี่ยเพราะว่า มัน มีปริมาณเยอะนะครับแล้วก็ใช้กันเป็นแบบเขาเรียกว่าใช้กันเป็นสากลนะก็เลยจะแลกเงิน US มาเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศกันซะส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าเกิดว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีสกุลเงินดิจิตอลของตัวเองเนี่ยมันก็น่าจะมีการดีลอะไรที่แบบตรงกันมากขึ้นนะครับไม่ต้องผ่านตัวกลางเนาะซึ่ง อุปสรรคอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของ ประชาชนของอเมริกาเองด้วยเนี่ยที่อาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่าจะขาดความเป็นส่วนตัวนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำเป็น CBDC เนี่ย ทางรัฐเนี่ยก็จะรู้การเคลื่อนไหวของเงินของประชาชนในประเทศนั้นๆนะครับซึ่ง คนอเมริกาอาจจะไม่ชอบนะครับ ใช่เพราะว่ามีความยึดความเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ส่วนตัวค่อนข้างสูงนะครับสำหรับข่าวในวันนี้เนี่ยผมก็จะขอเล่าประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดผมก็ต้องขอโทษนะครับในวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ